สวัสดีค่ะทุกๆคน คลิปเด็กๆไม่ได้ทำนานเลยเนาะ ช่วงนี้ก็ยุ่งๆ อันนี้ลูกชายนะคะ ลูกชาย เกิดอะไรขึ้นกับลูกชาย ไหนเล่าให้เขาฟังดิ เมื่อ2วันที่แล้วอาบูท้องถ่ายเป็นเลือดค่ะ เรียกว่าเป็นเลือดสดๆเลย4ครั้ง คือครั้งที่2เนี่ยไม่ต้องดิอย่าเพิ่งนอนมาคุยกันก่อน คือครั้งที่2เนี่ยเราก็ตัดสินใจแล้วแหละว่าจะไปหาหมอยังไม่ทันพาไปนางก็วิ่งออกไปอีก2ครั้งใช่ไหมคะ ก็ไปถึงโรงพยาบาลเสร็จแล้ว คุณหมอทำอะไรให้มั่งลูก คุณหมอก็เจาะเลือดใช่ไหมคุณหมอเจาะเลือด เจาะเลือดเสร็จก็รอฟังผล ปรากฏว่าค่าผลอะไรทุกอย่างดีหมดเลยนะคะ ไม่มีการติดเชื้อ ไม่มีการอักเสบ ไม่มีแบคทีเรียใดๆทั้งสิ้น คุณหมอก็เอะใจ ก็เลยไปอัลตราซาวด์ตรงนี้ช่องท้องตรงนี้นะ คุณหมอก็ให้อุ้มเขาเนี่ย แล้วเขาก็จะอัลตราซาวด์ตรงนี้ให้ใช่ไหมอาบูก็เกร็งๆนิดหน่อย อาบูก็แม่เขาทำอะไรกันครับ เสร็จแล้วก็อัลตราซาวด์ปรากฏว่าคุณหมอบอกว่าลำไส้ขยายตัวใหญ่มาก ก็ถามว่าแล้วมันเป็นอะไรไหม อันตรายไหมว่าอ๋อไม่อันตรายเกิดจากระบบข้างในน้องมันมีปัญหานิดหน่อยก็คือมีแก๊สมีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะลำไส้มันก็ขยายตัว ประกอบกับน้องก็เพิ่งถ่ายเป็นเลือดมาสี่กองใหญ่มากด้วยนะ กองแบบตกใจมากเลยอะเลือดสดๆเลยนะคะ ทีนี้เราก็เลยต้องทิ้งเด็กๆเอาไว้2ตัวที่บ้าน ก็พาอาบูนี้ อาบูก็ไปหาคุณหมอเนาะใช่ไหมคะ สรุปว่าก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ คุณหมอเขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยในเคสเนี้ยก็เกิดจากอาการที่เด็กๆเนี่ยอาบูเนี่ยเหมือนแพ้อาหาร อาหารเป็นพิษแบบเฉียบพลัน เราก็มันมีด้วยเหรอนะ คุณหมอเขาก็บอกว่าอย่างนั้นเดี๋ยวก็ให้ยาตัวนี้ตัวนี้ แล้วก็มีฉีดยาอะไรมาให้เรียบร้อย ก็โอเคนะ อาบูกลับมาก็หลับยาวถึงเช้าเลย ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้หนูยังไง ตอนนี้อาบูสบายดีแล้วนะคะ ทุกอย่างปกติกินได้ปกติ แต่ว่าเราก็คุมให้เขากินน้อยลงแล้ว เดี๋ยววันอังคารคุณหมอนัดอีกทีหนึ่งอาจจะดูเรื่องการทานยาเพื่อปรับระบบลำไส้ เดี๋ยวเรารอดูอีกทีนึงก่อน เพราะจริงๆเขาไม่ได้เป็นอย่างนี้บ่อย เขาเป็นแค่เนี่ยครั้งที่2ตั้งแต่อายุ7ขวบใช่ไหม หนูเป็นมา2ครั้งเนาะที่ถ่ายเป็นเลือด อันนี้เป็นครั้งที่2นะคะ ต่อมาลูกสาวคนนี้นะคะ โอ้นอนอย่างมีความสุข ดูท่านอนเขาดิ เอวบิดเอวคอดเลยลูก ฮะ หนูก็คันทั้งวันใช่ไหมลูก โอ้เนี่ยนอนอย่างมีความสุขนะ ชอบมานอนในห้องกระจกกันนะคะ นอนกันแล้วก็ชมวิวเนี่ย เราก็ชอบเปิดตรงเนี้ยเนี่ยอันเนี้ย ตรงเนี้ยนะ ตรงนี้เนี่ยตอนนั้นจะเห็นประตูรั้วใช่ไหม เขาก็จะมานอนเนี่ย นอนชมวิว ก็มานอนชมวิวกันตรงนี้นะใช่ไหม อาบูก็อยู่ตรงนี้นะ ทุกคนก็จะมานอนเล่นกันตรงนี้นะคะ โอ้ตายแล้วแม่เห็นแม่เห็นแม่เห็น น้องเห็นใช่ไหม จะมีน้องหมาค่ะเขาพาเดินเล่น แต่ว่าเด็กๆไม่ทันพี่ดี พี่ดี พี่ดีมานี่เร็ว พี่ดี แม่เห็นน้องหมาแหละ น้องหมาที่พี่ดีชอบอ่ะไม่ใช่ <laughs> ติดนอน สำหรับเย็นนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรเนาะมาอัปเดตบรรยากาศเด็กๆนะคะ นอนชิลๆนอนชิลๆกินลมชมต้นไม้นะคะ ช่วงนี้ PM 2.5 ก็ให้เด็กๆอยู่ในบ้านเป็นหลักนะคะ แต่วันนี้อากาศดีค่ะ ยังไงก็ฝากดูแลสุขภาพเด็กๆที่บ้านกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย โชว์ตูดซะเลย